และที่ผมขึ้นไปผมก็ไปเจอสุสานของคนคนหนึ่งอะไรอะพลเอกประยุทธ์จันทร์ เอ้ยอะไรอะ You have a singing all as on trace of darkness ของผมอีกครั้งหนึ่งนะครับว่ายังอยู่ที่มือหรือเปล่าหรือว่าหลุดมือไปแล้วท่านผู้ชมเอาละครับท่านผู้ชมก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่กันใน 12 ชั่วโมงใน Blox Fruits นะครับและครั้งนี้เราจะมาทำอะไรบ้างนะครับท่านผู้ชมอย่างจากที่ spoil ไว้นะครับก็จะมีการโจมตีเจ้าทะเลแล้วก็มีการรีวิวผลระเบิด แล้วก็จะมีการฟาร์มหาดาบด้วยนะครับท่านผู้ชมจะเป็นยังไงเตรียมรับชมกันได้เลยนะครับผมต่อจาก EP ที่แล้วไปกันเลยเรสเกตัวนี้ตัวเนี้ยแล้วเราก็มาต่อจาก part ที่แล้วกันนะครับผมหลังจากที่ผมได้ทำการเข้ามาแล้วก็เจอกับกลุ่มทหารกลุ่มหนึ่งที่ติดคุกอยู่นะครับผมดูเหมือนว่าเขามีอะไรจะคุยกับผมนะเฮ้ยไอ้หนุ่มแกสามารถพาเราออกจากที่นี่ได้หรือเปล่าถ้าแกพาออกได้เราก็จะให้หมวกนะวิธีการพาออกงั้นเหรอโอเคแกต้องดูปุ่มต่างๆบนเสาหรือว่าบนกำแพงแล้วก็เรียงลำดับมันอย่างถูกที่คำใบ้เหรออยู่ข้างบนน่ะที่มันเป็นบ้านปราสาทใหญ่ๆนะแกลองไปหาดูและหลังจากที่ผมได้คำใบ้มาไม่นานผมก็ได้รีบทำการไปหามันอย่างรวดเร็วบนปราสาทอันใหญ่ๆนี่แหละท่านผู้ชมโอเคแล้วผมก็ขึ้นมาถึงเป้าหมายจนได้โอ้โหพระเจ้าเหนื่อยจริงๆเลยและหลังจากนั้นผมก็ได้เดินมาเจอกับโต๊ะโต๊ะหนึ่งที่มีคำใบ้บอกอยู่อ๋อมันเหมือนสัญลักษณ์ที่กำแพงเลยนะท่านผู้ชมโอเคน่าจะเป็นตามนี้นะเดี๋ยวเราจำไว้นะครับท่านผู้ชมแล้วเราก็จะไปกดปุ่มตรงกำแพงกันนะครับผมอย่ารอช้าครับรีบมาอย่างไวครับท่านผู้ชม โดดไปยาว และตัวสุดท้ายของเราเรียบร้อยท่านผู้ชมเฟซของเราเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมได้หมวกจริงๆด้วยท่านผู้ชมแล้วผมจะไปดูมันหน่อยนะว่าทำไมผมช่วยมันแล้วมันไม่ออกมา What the fuck ใครอ่ะท่านผู้ชมเหมือนเป็นกุ๊กอ่ะ King Red Head เหรออุ้ยราชาหัวแดงตอนนี้ฉันยุ่งอยู่คุณกลับมาเมื่อถึงเวล 1,500 แล้วเอาชนะอะไรสักอย่างอ๋อโอเคโอเคได้เดี๋ยวเราเจอกันและหลังจากนั้นน้องผมก็บอกว่าให้เราไปคุยกับ NPC ตัวนี้ดูแล้วก็ใส่หมวกหรือว่าใส่ผ้าคลุมอะไรก็ได้นะมันก็จะบอก stat ของเราเลยว่ามันเพิ่มอะไรให้บ้างอย่างเช่นอันนี้ก็จะเพิ่มอะไรสักอย่างนี่แหละให้เรามันก็ประมาณนี้นะ NPC ตัวนี้นะท่านผู้ชมส่วน NPC ตัวนี้นะมันก็จะเป็น NPC สำหรับการหาดาบนะครับเป็น NPC ที่เอาไว้สำหรับหาดาบโซโลนะครับมันก็จะเกิดทุกๆประมาณถ้าผมจำไม่ผิดนะ6ชั่วโมงหรือไม่ก็8ชั่วโมงนี่แหละเราต้อง on เซิร์ฟทิ้งไว้ประมาณนี้มันก็จะบอกว่ามันใกล้จะมาแล้วท่านผู้ชมผมว่าผมน่าจะได้ดาบเร็วๆนี่แหละแต่แล้วผมก็ได้ไปเจอกับชายคนหนึ่งที่ใส่ชุดสูทแบบหล่อเท่มากเลยแล้วผมก็ได้ไปคุยกับเขาแล้วเขาก็บอกว่า ขอโทษนะคุณยังไม่เก่งพอโอ้พระเจ้าทำไมโลกสองมีแต่คนดูถูกกันทั้งนั้นเลยอ่ะน้องผมก็ได้มาบอกอีกทีนึงว่าไอ้ตัวนั้นเป็นตัวขายฮาคิสีนะซึ่งฮาคิเกาะผมอ่ะยังฟาร์มไม่ครบก็เลยซื้อไม่ได้อ๋อเข้าใจแล้วและหลังจากที่ผมกำลังเดินสำรวจฟาร์มอยู่ผมก็ได้ไปเจอกับ NPC ตัวหนึ่งที่แบบว่ากำลังซุ่มเงียบอยู่แบบว่าเหมือนมันเป็น NPC แบบลึกลับอะไรประมาณนี้ท่านผู้ชมแล้วหลังจากนั้นผมก็ได้คุยกับเขาแล้วเหมือนเขาบอกว่าเหมือนเขาจะปลดล็อกศักยภาพสูงสุดให้ผมนะผมก็ไม่รู้มันคืออะไรแต่เขาบอกว่าให้ไปหาดอกไม้มา3ดอกก็คือดอกไม้สีแดงกับดอกไม้สีน้ำเงินแล้วก็ดอกไม้สีทองนะครับถ้าหาได้แล้วก็มาให้เขาอีกทีนึงโอเคท่านผู้ชมเราไปหาก่อนดีกว่าแล้วพอผมฟาร์มไปถึงเวล900ผมก็ได้เห็นว่าอะไรอ่ะผมมีดอกไม้ดอกที่3เลยผมก็ยังงงอยู่เหมือนกันว่าอยู่ดีมันก็เด้งเข้าตัวมันได้ยังไงแต่เราก็ต้องไปหา2ดอกที่เหลือนะก็คือเหลือสีแดงกับสีน้ำเงินและท่านผู้ชมโอเคเจอกันและซึ่งผมไปรู้มาอย่างนึงคือดอกสีน้ำเงินเนี่ยมันจะเกิดตอนกลางคืนส่วนดอกสีแดงจะเกิดตอนกลางวันซึ่งตอนนี้ตอนกลางคืนอยู่แล้วผมก็จะหาดอกสีน้ำเงินนะนี่ไงเจอแล้วมันอยู่ตรงสุสานอะไรสักอย่างนี่แหละท่านผู้ชมโอเคเหลือแค่ดอกสีแดงนะท่านผู้ชม let's go เช้าลืมตาขึ้นมามองเธอในยามเช้าตู่ โอ้พระเจ้าตอนเช้าแล้วท่านผู้ชมผมก็จะหาดอกสีแดงต่อไปเลยนะครับนี่ไงแล้วอะไรอ่ะเห็นแวบๆใช่ไหมใช่หรือเปล่าไม่ใช่แล้วตรงนั้นมีเปล่าตรงนั้นมีหรือเปล่าท่านผู้ชมนี่ไงเจอแล้วโอ้โหแล้วตอนนี้เราได้ดอกกุหลาบมาครบ3ดอกแล้วนะครับท่านผู้ชมเราจะไปให้มันเลยนะแล้วมันก็บอกว่าผมทำงานให้มันได้ดีมากมันก็บอกว่าให้ผมมาจ่ายเงินไปให้มัน 500,000 ซึ่งผมก็เลยจ่ายไปเลยนี่เพราะผมมีเงินเป็นสหเศรษฐีดูไบไงแล้วมันก็บอกว่าตอนนี้คุณสามารถว่ายน้ำโดยที่ไม่โดน damage น้ำได้แล้วนะซึ่งผมได้ทำการทดลองดูว่ามันเป็นอย่างที่มันพูดจริงหรือเปล่าแล้วมันก็เป็นจริงด้วยท่านผู้ชมอ๋อน้องผมบอกว่ามันคือการอีโวเผานะซึ่งเผาที่ผมใช้อยู่ตอนนี้คือเผาเงือกตอนแรกอะผมลงน้ำแล้วมันเจ็บนิดเดียวไงแต่ตอนนี้ลงน้ำแล้วเลือดไม่ลดเลยดีมากท่านผู้ชมเผาเงือกอย่างดีของโคตรดีพูดพร้อมกันนะครับผมพี่ดิกิจา โซฟาและในวันถัดมานะครับเพื่อนผมก็ได้ทำการมาช่วยในการตีโรงงานนะครับโอ้โหท่านผู้ชมคือแบบว่ากระหน่ำนัวกระหน่ำแทงก็จากโรงงานอย่างนี้เลยนะท่านผู้ชมเสร็จแล้วผมก็ได้ผลมืดนะและเพื่อนผมก็บอกว่าเฮ้ยบีทเอ็งลืมดูนี่หรือเปล่ามันมาแล้วเนี่ยดาบมันมาแล้วเนี่ยมันสามารถหาได้นะผมยื่นตกใจท่านผู้ชมจริงหรือเปล่าเนี่ยมันเขียนว่าอะไร15 นาทีสามารถหาดาบได้แล้วเหรอโอเคท่านผู้ชมรีบหาเลยดีกว่าเดี๋ยวไม่ทัน let's go ผมก็ได้เปลี่ยนผลเป็นผลแสงเลยก็รีบทำการพุ่งไปหาดาบยันจุดเกิดต่างๆเลยให้ไวเลยครับท่านผู้ชมผมไม่รู้ว่าเหลืออีก15 นาทีหรือว่าจะเหลืออีก1 นาทีหรือเปล่าเพราะว่าผมเพิ่งมาเห็นนะเหลือกี่นาทีแล้วว่าไม่รู้จะทันหรือเปล่าเฮ้ยตรงนี้มีปะจุดแรกเลยเฮ้ยใช่ปะท่านผู้ชมใส่สูทสีดำอะไรอะใช่ปะซอสดาบใช่ไหมคุณเจอฉันแล้วอะไรอะซื้อก่อนเลยนี่ไงไม่ดูซื้อก่อนเลยท่านผู้ชมเฮ้ย ซื้อเลยครับท่านผู้ชม item ไหนดูซิได้อะไรมาอุ้ยซุนซุยดาบหมอโซโลโอ้โห โคตรเท่อะไหนลองโอ้โหดูฮาคิดิเอ๊ะปลายดาบสีม่วงโคตรแจมสุดยอดมากครับท่านผู้ชมโอ้โหตื่นเต้นนะผมกลัวว่าผมจะไม่ได้นะแต่สุดท้ายผมก็ได้มานะท่านผู้ชมนึกว่าจะไม่ทันซะแล้วแต่ก็ต้องขอบคุณจริงนะที่มีเพื่อนผมช่วยหานะครับพีฮันเตอร์นะครับอย่าลืมนะครับตามมาได้นะครับคนนี้และจากต้นคลิปนะครับที่ผมบอกว่าผมจะมารีวิวผลระเบิดให้ดูนะนี่เพิ่งฟาร์มมาแบบสดๆร้อนๆเลยครับท่านผู้ชม skill แรกก็จะเป็นการชาร์จระเบิดไว้ที่จุดใดจุดหนึ่งนะจะเป็นวงกลมอย่างนี้นะท่านผู้ชมเวลาปล่อยไปก็จะระเบิดปุ้มอย่างนี้นะท่านผู้ชมส่วน skill 2นะครับก็จะเป็นการพุ่งเข้าไปหาแล้วก็ระเบิดใส่เป็นอย่างนี้เลยนะท่านผู้ชมคือโหดมากคือแรงมากท่านผู้ชมต่อไป skill 3ผมก็ขอ skill F ก่อนนะครับนี่ครับนี่เป็นการปล่อยระเบิดแล้วก็ระเบิดตึ้มอย่างนี้นะท่านผู้ชมส่วน skill C ต่อไปนะครับจะเป็นการชาร์จนะครับแล้วก็เป็นการวางกับดักระเบิดเป็นสีวงๆอย่างนี้เลยถ้าเราชาร์จนานมันก็จะแบบเป็นวงนานนั่นนี่ผมปล่อยไปอะไรอ่ะโอ้โหท่านผู้ชมไม่ความร่วมมือเลยนะไอคนเนี้ยโอเคผมก็จะมาชาร์จดูอีกรอบนึงครับนี่ครับเป็นการชาร์จแล้วก็วางกับดักระเบิดนะครับถ้าสมมติว่ามันมาเดินแล้วก็โดนไปอย่างนี้มันก็จะระเบิดอย่างนี้นะท่านผู้ชมถือว่าเป็นการที่แบบว่าดีมากแต่ข้อเสียคือมันชาร์จนานไปหน่อยนะครับส่วนต่อไป skill ulti นะครับก็จะเป็นการชาร์จระเบิดอย่างนี้ซึ่งเลือดเราก็ลดด้วยนะมันเอาเลือดของเราไปเป็นระเบิดนะยิ่งเรากดค้างนำก็จะระเบิดแรงนะครับผมโอ้โหอลังการมันเป็นกระเด็นโอ้โหสุดขอบฟ้าท่านผู้ชมเอาและภารกิจของเราก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมแล้วคือได้ดาบแชงคูดไม่ใช่ดาบแชงคูดดาบซุนซุยแล้วก็ได้หมัดสายฟ้าคือ skill ครบแล้วก็เป็นผลของระเบิดก็คือแบบว่าจัดหนักจัดเต็มครับวันนี้ผมก็ง่วงแล้วก็คงต้องขอตัวลาไปนอนก่อนนะครับท่านผู้ชมแล้วค่อยเจอกันใหม่อีกทีนะตอนเช้าผมจะมาฟาร์มนะโอเค good night ครับท่านผู้ชม เช้าท่านผู้ชมโอ้ได้เวลาฟาร์มแล้วท่านผู้ชมและหลังที่ผมฟาร์มมาถึงวิวเลเวล300 933แล้วผมก็ได้ทำการมาเจอกับบอสฟูจิโทระทันทีคือ3พลเรือเอกไม่ใช่3พลเรือเอกอันนี้คือ3พลเรือ3พลเรือเอกไม่มันคือคนใหม่ท่านผู้ชมยอมแพ้เถอะขอรับผมมาขนาดนี้แล้วทำไมแบบลูกผมกากจังอะเปลี่ยนลูกแบบขอ HD ได้ไหมโอเคจัดไปโอ้โหหล่อเท่มากเลยขอบคุณมากครับ มาคราวนี้ได้เวลาเอาจริงเอาจริงอะไรดูด้วยผมพาลูกน้องผมมานะ จัดการนี่ โอ้โห ดูมันกิ้งดินี่ไงพูดเยอะนี่ไงพูดเยอะเหรอฮะพลเอกเหรอพลเรือเอกเหรอพลเรือเอกก็ไม่ได้เก่งเท่าไหร่ดีกว่าไม่ได้เก่งโอ้โหอ้าวว้าไหนก็จะฟาร์มขาไฟแล้วนี่ไงนี่ไงพายุเท้าเตะก้นไปทีหนึ่งนี่อะไรยาดาว กาวิตี้ชวี ได้ดาบ drop มานะท่านผู้ชมขออนุญาตดูเลยแล้วกันนะดาบที่มันถือเย้ดูท่านผู้ชมดูดิถ้าจับโคตรเท่อะดูเหมือนแบบงูเห่าฉกคอเหมือนแบบอะไรนะมวยปั้มที่เขาแบบทำมือแบบเหมือนงูเห่าฉกอะ
I wonder if he's teaching this at his mixed martial arts academy, how to throw the cobra.
และหลังจากนั้นผมก็ทำการฟาร์มมาถึงเวล 950 และการที่ผมฟาร์มนั้นผมก็ยัดโค้ดคูณ 2 ไปนั่นแหละหาโค้ดจากในเน็ตนั่นแหละเสร็จแล้วเราก็ไปที่ต่อไปเลยที่ต่อไปน่าจะเป็นเกาะสุสานนะครับท่านผู้ชม let's go เลยดีกว่าและท่านผู้ชมอย่าลืมนะครับว่าส่วนการจอดเรือของผมคืออย่างนี้เลยจอดข้างในชิดสุดแล้วก็อย่าลืม save นะครับท่านผู้ชมถ้าคุณตายคุณก็จะเกิดตรงอื่นและไกลมากแล้วคุณต้องมาแบบอย่างนี้นะท่านผู้ชมต้อง save ก่อนนะครับท่านผู้ชมแล้วที่ผมขึ้นไปผมก็ไปเจอสุสานของคนคนนึงอะไรอะพลเอกประยุทธ์จันทร์ นั่นไงหาเรื่องให้ช่องโดนปิดอีกแล้วไงท่านผู้ชมอยู่ดีไม่ว่าดีให้ตายเถอะโอเคและหลังจากนี้ผมก็ต้องฟาร์มเกาะตรงนี้ยาวต่อไปนั่นแหละท่านผู้ชมฟาร์มไปเรื่อยๆนะผมนอกจากน้องผมบอกว่าให้ฟาร์มตรงซอมบี้ตรงนี้ไปเรื่อยๆนะ ลิ้นมันเป็นอะไรลิ้นมันชอบพันกันตลอดเวลาผมพูดเร็วๆเนี่ยไม่ได้เลยนะท่านผู้ชมก็คือน้องบอกให้ฟาร์มซอมบี้ น้องบอกว่าให้ฟาร์มตรงซอมบี้ตรงนี้ไปก่อนอย่าไปฟาร์มข้างในเพราะว่าข้างในมันจะเกิดนานแต่ซอมบี้มันเกิดแป๊บเดียวใช่อันนั้นแหละคือเหตุผลที่น้องบอกให้ฟาร์มตรงนี้จนถึงเวลประมาณจนไปเกาะต่อไปอ่ะท่านผู้ชมและหลังจากนั้นทำให้ผมฟาร์มเวลมาถึง 1,000 แล้วคือมันฟาร์มเร็วมากเพราะผมมีคูณ2นะท่านผู้ชมคูณ2 double คู่ double เดาคู่บะบัมตูดก็คือพอผมฟาร์มมาถึงเวล 1,000 แล้วผมก็ทำการอัปเกรดเวลแล้วก็เรียงเวลให้มันสวยแล้วนี่เลือดผมมันต้องแบบหน่วยมันต้องแบบเป๊ะอ่ะท่านผู้ชมมันถึงจะสวยไม่งั้นผมแบบไม่มีกำลังใจในการเล่นนะครับท่านผู้ชมไปเกาะถัดไปท่านผู้ชมครับว่าผมจะฟาร์มดาบใหม่ด้วยนะดาบซุนซุยเนี่ยผมกะว่าจะดู skill ก่อนว่ามันเป็นยังไงบ้างแต่เดี๋ยวก่อนผมก็คิดไว้ว่ามันน่าจะเป็น EP หน้าแหละเพราะว่า EP นี้เราจะต้องเป็นดาบ Dark Blade ที่เวล 600 หรือว่า Level Max พูดพร้อมกันนะครับ Max แล้วเท่านั้น ผมจะไม่รอช้าทำการขึ้นเกาะขึ้นไปฟาร์มเลยทันทีแล้วก็การทิ้งเรือไว้ตรงนี้ไม่ต้องกลัวว่าเรือจะหายเพราะผมสามารถเสกเรือใหม่ได้โอเคเราไปฟาร์มกันต่อดีกว่าท่านผู้ชมและขณะที่ผมกำลังเปิดเพลงฟาร์มชิลอยู่นั้นเนี่ยผมก็ได้เห็นกล่องใบหนึ่งที่ติดไว้อยู่ตรงนั้นน่ะผมไม่ลืมที่จะเก็บมันนะท่านผู้ชมแต่ผมขอฟาร์มชุดนี้ก่อนโอเคท่านผู้ชมอย่าลืมที่จะเก็บกล่องด้วยนะครับ เอ้ยอะไรอะ You have a singing all as on chest มันแปลว่าคุณได้อะไรอะไม้แคะหูใช่ชัวร์ผมว่าไม้แคะหูชัวร์อะไรอะ ไม่ให้ทันได้อ่านเลยนี่ไงจะเอาเหรอจะสู้เหรอจะสู้เหรอนี่ไงเอาเปรี้ยวพอดีซึ่งท่านผู้ชมผมได้ไปหาข้อมูลมาแล้วว่าที่ผมได้มันคือ Fist of Darkness หรือแท่งสีดำๆดิวโดสีดำก็คือมันเอาไว้ เสกหนวดดำนั่นแหละท่านผู้ชมเอาไว้ฆ่าหนวดดำแล้วก็สามารถทำโยรุขาวดำได้นะน่าสนใจถ้าผมเก็บได้ถึง2อันผมก็สามารถทำโยรุขาวดำได้อย่างนั้นเหรอEP นี้จะได้ทำเลยไหมนะ โอเคฟาร์มไปก่อนแล้วกันอันแน่ดูมาถึงตรงนี้แล้วยังไม่เดือดกันอีกเหรอใครที่ยังไม่กดไลค์แล้วก็ยังไม่กด subscribe นะครับฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับท่านผู้ชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับยิ่งไลค์ยิ่ง subscribe ยิ่งมากเท่าไหร่คลิปใหม่ก็จะออกมาเร็วขึ้นเท่านั้นนะครับฝากด้วยนะครับผมและในขณะที่ผมกำลังฟาร์มชิวๆอยู่ผมก็ได้ยินเสียงของคนที่แบบขอร้องความช่วยเหลือโอ้พระเจ้าอะไรอย่างมังกรเหรอเฮ้ยเจ้าทะเลเกิดท่านผู้ชมโอเคผมได้ทำการช่วยน้องผมเลยทันทีในการมุ่งหน้าไปอย่างรวดเร็วโอ้โหอะไรอะไปเลย let's go มาขอเดือดหน่อยละกันเว้ยซึ่งการต่อสู้ของเจ้าทะเลนั้นมันเป็นสิ่งที่ยากมากเพราะว่าการที่คุณจะทำ damage ใส่เจ้าทะเลได้คุณต้องกด skill เท่านั้นการที่คุณตีธรรมดาหรือว่าการที่คุณแบบต่อยเตะธรรมดาเนี่ยมันไม่สามารถทำ damage เข้ากับเจ้าทะเลได้เพราะฉะนั้นคุณต้องกด skill ถึงจะทำ damage กับเจ้าทะเลได้แต่มันยากตรงไหนล่ะครับท่านผู้ชมมันยากตรงที่ถ้าเราโดนน้ำมันเลือดเราก็จะลดไปเรื่อยๆถ้าคุณไม่มีเผ่าเงือกท่านผู้ชมนั่นแหละอันนั้นคือสิ่งที่ยากสุดสำหรับการสู้เจ้าทะเลนะผมว่านะและจังหวะที่ผมจะตายท่านผู้ชมผมจะสวนนี่ไงตายซะคุณได้อะไรอ่ะเงินม่วง250พร้อมกับอะไร up level อ่ะท่านผู้ชมเห็นไหมผมได้อะไรมาด้วยอ่ะแต่ที่ผมขึ้นฝั่งได้ผมก็ทำการสำรวจ Dart of Darkness ของผมอีกครั้งหนึ่งนะครับว่ายังอยู่ที่มือหรือเปล่าหรือว่าหลุดมือไปแล้วท่านผู้ชมแล้วผมก็ได้ทำการฟาร์มต่อเลยทันทีผมที่ว่างๆก็เลยมาลองมาฟาร์ม skill ดาบปากฉลามดูว่าดูดิว่ามันจะโหดขนาดไหน skill มันจะมีดีขนาดไหนโอ้โหดูดิเกือบตายท่านผู้ชมแต่ผมฟาร์มได้นี่ท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาลอง test skill เลยนะท่านผู้ชมขั้นแรกก่อนที่เราจะดู skill ดาบแล้วก็ไปดูโมเดลดาบกันเลยครับท่านผู้ชมว่ามันโหดขนาดไหนท่าถือคือแบบว่าเท่มากเลยนะท่านผู้ชมโอเค skill ที่1นะครับจะเป็นการฟาดดาบไปซ้ายขวาซ้ายขวาอย่างรัวๆเลยนะท่านผู้ชมส่วน skill ที่2จะเป็นการหมุนติ้วหมุนติ้วนะครับแค่นี้แหละท่านผู้ชมเอาจบการรีวิวแค่นี้พอ โอเคท่านผู้ชมผมอาจจะพูดเร็วเกินไปผมก็จะพูดให้มันช้าลงกว่านี้ผมก็จะพูดว่าคือตอนนั้นผมใกล้จะฟาร์มไปถึงเวล 1,100 แล้วซึ่ง 1,100 เราก็จะไปเกาะถัดไปก็คือเกาะตรงโรงงานนะท่านผู้ชมโอเคเดี๋ยวเราตัดไปตอนนั้นเลยดีกว่าเมื่อผมฟาร์มเสร็จผมก็ทำการมาเลือก stack แล้วก็ up stack อะไรให้เรียบร้อยแล้วผมก็ทำการเสกเรือที่จะไปเกาะถัดไปซึ่งผมก็จะผลพระแล้วก็โซไปอย่างนี้เลยคือแบบว่ามันนั่งแล้วมันเท่มากเลยท่านผู้ชมลองดูดิตัวมันตะมุตะมีมากเลยอ่ะท่านผู้ชมโอเคไปยังจุดสีเขียวๆนะท่านผู้ชมระหว่างที่ผมกำลังขับเรือแล้วก็ซิกแซกรอน้องผมที่จะไปพร้อมกันนะท่านผู้ชมและในขณะนั้นเองและในขณะที่ผมกำลังเป็นเด็กแว้นขับซิ่งสายฝาโอ้พระเจ้าโอ้โห อ้าวอะไรย่าอู้เรือระเบิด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 อุ้ยมึงจะเอาใช่ไหมมึงจะเอาใช่ไหมมึงจะเอาใช่ไหมเข้าเลยน้องผมเอานี่นี่เอาเปิดดันแล้วเปิดดันแล้วนี่ไงเอาเลยครับอย่ารอช้าท่านผู้ชมนี่ไงเปิดผมก็เปิดไปก่อนเลยและอีกอย่างนะครับท่านผู้ชมถ้าเราเจอเรืออย่างนี้เราไม่สามารถตีธรรมดาเข้าได้นะครับเราต้องกด skill นะครับอ๋อคือมันจะไม่ตีผมนะมันจะตีเรือผมอย่างเดียวนะให้จมอย่างเดียวเลยนะท่านผู้ชมเราก็จะขับเรือหนีออกนะครับท่านผู้ชมหรืออย่าให้เรือเราพังนั่นเองและนี่ไงอยู่ใกล้ๆกันเหรออยู่ใกล้ๆกันนี่ไงก็ดาบปาดดาบคู่ไปเลยแล้วก็นี่ไงอะไรอะคุณได้เงินม่วง50ไม่คุ้มเลยนะแต่ยังไงก็เถอะไปช่วยน้องก่อนตูพี่มาช่วยแล้ว ถอยหลังไปอย่างนี้เลยแบบเท่ๆเลยเข้าไป skill นี่ไง skill ฟันดาบ เป็นยังไงล่ะเป็นยังไงล่ะนี่ไงนี่ไงเอ้าไม่ใช่เรือคนละเรือ <laughs> เรืออันนี้เรือน้องผม <laughs> เรืออยู่ตรงนู้นไม่ใช่ไม่ใช่โว้ยนี่เรือนี้เรียบร้อยโอเคก็ถือว่าเสร็จสิ้นภารกิจไปได้ด้วยดีนะครับท่านผู้ชมก็คือเลือดเรือก็ยังเหลืออยู่นะครับเกือบพังท่านผู้ชมในระหว่างที่ผมกำลังขับเรือที่จะไปฟาร์มเกาะถัดไปผมได้หันไปเห็นน้องผมโอ้พระเจ้าโอ้โห โอ้โหศึกใหญ่โอ้และเลือดเรือมันเหลือนิดเดียวแล้วมันจะสู้ไหวไหมวะ โอเคลุยนี่ไงแบบดิจิตอลหรือแบบดิจิตอลเป็นไงล่ะหืออะไรอ่ะสีซ้ายโอ้โห แรงอยู่นะท่านผู้ชมนี่ไงปาดดาบไปก่อนเลย damage เข้า 3,380 นี่ไงอุ้ยอะไรยิงมาเดี๋ยวมาโอ้ยโอ้ยโอ้ย700 700อุ้ยลึกเข้าฟังเข้าฟังเฮ้ยเดี๋ยวของตกเดี๋ยวของตกไปก่อนนี่นะครับท่านผู้ชมเราก็สามารถ skill จะอยู่ตรงนี้ได้แล้วเราก็สามารถโจมตีจากตรงนี้ได้เลยโดยที่เราไม่ต้องไปเอาชีวิตไปเสี่ยงจากตรงนู้นเลยถือว่าเป็นแผนการที่ดีมากเลยนะครับท่านผู้ชมอย่าลืมเอาไปใช้กันนะครับผมเฮ้ยผมก็รอ chill เลยแล้วกันรอแบบว่าเลือด damage เหลือน้อยๆแล้วก็เปิดฮาคิราชันเอ้ยอะไรอะเฮ้ยไอ้เหี้ยโอ้ไม่โอ้ Fist of Darkness อะไรที่ผมเก็บได้ เอ้ยอะไรอะ you have a thing in all s o on trace of darkness ของผมอีกครั้งหนึ่งนะครับว่ายังอยู่ที่มือหรือเปล่าหรือว่าหลุดมือไปแล้วท่านผู้ชมแล้วก็สามารถทำโยรุขาวดำได้นะน่าสนใจถ้าผมเก็บได้ถึง2อัน EP นี้จะได้ทำเลยไหมนะ มามึงโดนกูฆ่านี่เลือดมันเหลือนิดเดียวใช่ไหม แขนจัดแขนจัดพุ่งเข้าไปอย่างนี้เลย damage 3,300โอ้โหก็มาดิไม่เคยกลัวอยู่แล้วครับพุ่งเข้าไปอะไรตายแล้วเหรออะไรอะ item drop shop คุณได้มอเตอร์ไซค์1คันไม่ใช่อุ้ยดูดิผมได้หมวกอะไรมาน่ารักมากเลยอุ้ย ท่านผู้ชมหมวกนี้มันเข้ากันไหมเข้าอยู่นะดูดิเข้ากับไอ้แก่งข้างผมเลยอะโอ้ยหนุ่มพูดดีๆก็โดนตบปากโอ้ลุงขอโทษครับขอโทษขอโทษครับโอเคสุดท้ายผมก็ไม่ได้ทำการเสกหนวดดำหรือว่าได้ทำการทำโยรุสีขาวดำทั้งนั้นแหละท่านผู้ชมน่าเสียใจจริงๆนะและเราจะโจมตีบอสทะเลไปได้ไม่นานผมก็ได้มาโจมตีบอสเรือซึ่งน้องผมบอกว่ามันบอสเรือมันเกิดทุกๆ1ชั่วโมงนะท่านผู้ชมก็เลยลองมาดูมาหน่อยว่ามันจะโหดสักแค่ไหนอ่ะโห ดูบัลลังก์ดูนั่งบัลลังก์อ่ะห้าวมากแล้วหรอขอดูหน้าหน่อยดิหน้าเป็นยังไงวะโอ้ยเอ้ยใจเย็นใจเย็นพวกใจเย็นใจเย็นใจเย็นแล้วผมก็ทำการฆ่ามันจะตายเลยแต่ไม่ได้อะไรเลยนะอะไรอะเงินส้มเหรอผมได้มา10อันอะโอเคเราไปฟาร์มมาดีกว่าท่านผู้ชมอย่าให้เสียเวลาโอเคท่านผู้ชมเราก็ทำการมุ่งหน้าไปฟาร์มในเกาะถัดไปเลยทันทีอย่าช้าท่านผู้ชมเราต้องรีบฟาร์มแล้วเร็วเวลเราจะโอ้ยเหี้ย what the fuck ตัวเหี้ยเลยเนี่ยนี่ไงข้อหาที่ทำให้ตกใจก็ตายไปซะโอเคเราได้เงินม่วงมาอีก250นะท่านผู้ชมก็ถือว่าเยอะอยู่นะท่านผู้ชมเงินม่วงเยอะอยู่นะโอเคอัพ stack แล้วก็เตรียมพร้อมฟาร์มเลยดีกว่าท่านผู้ชมเดี๋ยวมันจะช้าเกินไปโอเคครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นยังไงบ้างครับสนุกหรือเปล่ายังไงชอบใจหรือยังไงก็คอมเมนต์ไว้นะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งมาด้วยนะครับเดี๋ยวช่วงนี้ผมจะลงคลิปบ่อยขึ้นนะผมก็จะลงทุกๆวันเลยนะครับแล้วก็ลงช่วงประมาณ6 โมงเย็นนะครับยังไงก็ฝากตามหน่อยนะครับไว้เจอกันครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน Let's get ตุนี้ตุนี้